สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสีนะครับ Hatsune Miku อันดับแรกเลยนะครับ ใช้สีเนื้อนะครับ ขอเหลาแป๊บหนึ่ง จะได้เหลาหลายสีเลยวันนี้ ใช้สีเนื้อนะครับ อันนี้เป็นสีของ Master Art Renaissance นะครับ ระบายในส่วนที่เป็นผิวหนังไปเลยนะครับ ระบายบางๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าต้องการความเข้มเราก็ระบายซ้ำอีกรอบนะครับ ก็น้ำหนักเงานะครับ แสงเข้ามาทางฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ ฝั่งตรงข้ามของแสงก็จะเกิดเป็นเงานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ใบหน้า เว้นตรงบริเวณตาเอาไว้นะครับ บริเวณดวงตานะครับ เว้นขาวเอาไว้นะครับ คราวนี้ก็เพิ่มน้ำหนักนะครับ บริเวณ ตรงนี้นะครับที่เป็นเงาของผมตรงนี้นะครับ มันบังลงมาก็จะเกิดเป็นเงา เราก็เพิ่มน้ำหนักลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากให้สอนวาดรูปอะไรก็ มาคอมเมนต์กันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเงาของดั้งจมูกนะครับ สันจมูก มันก็เลยดูแบบเข้มๆนิดนึง แก้มฝั่งนี้จะโดน เงาเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็คอ รู้สึกรำคาญแมลง มันมาเล่นไฟ นี่คือสีผิวนะครับ ต่อมาก็ จะใช้สีส้มนะครับ เพิ่มน้ำหนัก ให้กับสีผิวอีกนิดนึงนะครับ กับตรง มุมปากนี่ก็ระบายเพิ่มน้ำหนักได้นะครับ ยังไม่พอนะครับเราอาจจะใส่สี แดงลงไปได้อีกนะครับเพิ่มสีสันเพิ่มน้ำหนักลงไปได้นะครับ ต่อ มานะครับใช้สีเขียวเอาเขียวไหนดี เขียวนี้ ไม่เอาเอาเขียวนี้นะครับเขียวนี้ ระบายส่วนที่เป็นสีผมกับเนคไททั้งหมดเลยนะครับ มันก็เป็นเขียวที่จางๆนะครับแต่ว่า เป็นสีพื้นนะครับ ต่อมาก็เพิ่มสีเขียวลงไปนะครับ เอาเป็นเขียวที่เข้มขึ้นนะครับ เป็นเขียวที่เข้มขึ้นอีกน้ำหนักหนึ่งนะครับ ตรงน้ำหนักของผมนี่เราก็ต้อง พยายามศึกษา เรื่องของ กลุ่มของมวลของผมนะครับ จับกลุ่มของผมให้ได้แล้วก็ระบายให้ได้น้ำหนัก แสงเงาตาม กลุ่มของผมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างจะ ต้องเรียนรู้กันระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ต้องกำหนดทิศทางของแสงเงาอะไรด้วยตัวเองนะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็ เงาตรงนี้เกิดจากผมตรงนี้มันบังนะครับ ก็เกิดตรงนี้เป็นเงาขึ้นมา ผมตรงนี้ก็อาจจะเข้มหน่อยนะครับเพราะว่า มีส่วนที่เป็นลำตัวบังอยู่นะครับ นี่ครับเราก็แบ่งไว้เลย ว่าตรงไหนเป็นแสงตรงไหนเป็นเงา แล้วเราก็ระบายลงไปนะครับ ต่อมานะครับก็ใช้สีเขียวที่เข้มขึ้นอีกนะครับ เพื่อระบายในส่วนของเงาเข้มของ ผมนะครับ จริงๆแล้วถ้าใครแบบผสมสีเป็นนะครับ อาจจะใช้น้ำหนักสุดท้ายเป็น สีออกฟ้าๆนะครับ หรือสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะได้ความเข้มที่ดูลุ่มลึกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตาก็ ใส่สีตาไปด้วยนะครับ ตาดำของมิกุก็เป็นสีเขียวนะครับ ต่อ มาก็จะขอใช้สีม่วงนะครับ สีม่วงระบายในส่วนของ หูฟังนิดนึง ตรงลายของ ที่มัดผม แล้วก็เป็นสี เทานะครับ ตรงหูฟังนะครับ ตรงแขนเสื้อ อันนี้เป็นสีเทาเข้มๆนะครับ ต่อมาใช้เทาอ่อนนะครับ ระบายในส่วนที่เป็น <coughs> เสื้อของมิกุนะครับ ก็เราก็จะแบ่งนะครับ จะบอกว่าคอเสื้อมันเบี้ยว แต่ช่างมัน เราก็จะแบ่งนะครับ อันนี้คือระบายในส่วนที่เป็นเงาของ เสื้อผ้าของมิกุไปก่อนนะครับ ปกเสื้อ เงาของปกเสื้อนะครับ ถ้าเกิดเราระบายสีแหลมไปนะครับมันก็จะมีแบบเป็นเศษสีหักอยู่ใน ภาพนะครับทำให้เวลาระบายแล้วดูแบบเป็นขุยๆสกปรกนะครับ ได้เงาแล้วนะครับต่อมาเราก็จะใช้สีเทาอ่อนๆนะครับระบาย ไปบนตัวเสื้อของมิกุนะครับ แหลมเกินไปอีกแล้ว เพื่อความกลมกลืนนะครับเราจะ ระบายทับลงไปบนสีที่เป็นสีเงาไปด้วยนะครับ สีมันจะได้แทรกกัน ทำให้สีดูกลมกลืนกันนะครับ เป็นไงล่ะกว่าจะเสร็จนะครับคลิปนี้ยาวมาก น้องๆที่ให้วาดก็อย่าลืมแชร์ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราใช้เวลาวาดนานมากเลยนะครับ แชร์ออกไปให้เพื่อนๆน้องๆได้เห็นนะครับได้ดูกันนะครับ จะได้มาหัดวาดรูปด้วยกัน ก็น่าจะแค่นี้แล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกอ๋อยัง ตรงนี้นะครับ ปกเสื้อนะครับ ปกเสื้อของมิกุ ลูกไม้ที่แขนเสื้อก็เป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้ก็เขียว เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ Hatsune Miku นะครับ น้องๆคนไหนที่ ให้แนะนำให้วาดนะครับอย่าลืมนะครับแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพราะว่าคลิปนี้ยาวมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับกับ Hatsune Miku ครับสวัสดีครับ